สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนครับวันนี้ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีผมสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับบอกต่อๆกันด้วยวันนี้ผมได้รับเกียรติจากลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
ชื่อสำรวยชูเถื่อนค่ะมาจากวัดเกตบางใหญ่ค่ะ
ครับผมลมอะไรพามาครับเนี่ยพัดมา
ลมอยากสวยอยากงามอ่ะ
โอ้โหลงหยบสวยอย่างงามนะครับ วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดซอยผมทรงอะไรให้ครับเนี่ย
ทรงอะไรก็ได้แต่ไม่ขอไม้หน้าสาม
ไม้หน้าสามถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่างใหญ่จัดเป็นทรงเสยสั้นให้แล้วกัน
ใช่ค่ะแล้วแต่ช่าง
ผมนี่ ทำไมมันไปดัดมาบ้างครับเนี่ย
ไม่ดัดค่ะมันอยากเองอยากโศกเองแล้วไม่ถูกใจด้วย
อ๋อแต่ไม่ อ๋อครับผมเดี๋ยวช่างใหญ่จัดให้ใหม่นะครับ
ใช่ค่ะขอให้สวยกลับบ้านได้แล้วกัน
เนื่องจากผม ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาแท็กซี่ส่งให้
<laughs>
<laughs> มาแล้ว ทรงเสยก็คือเราวางแผนว่าเราจะ คว้านหูนะครับแล้วก็
เดี๋ยวมัน
ผมอยากโศกแล้วทีนี้เราก็จะ ยกผมขึ้นเลยนะครับ
ได้หัวล้านเนาะ
ครับ ยังไม่ถึงแสนเลยครับ
อืม
เลย3 นิ้วนะครับตัดเลยนะครับ3
ค่ะ
นิ้ว
ได้ค่ะ
ตัดเลย ให้ความยาว ให้มันอยู่ประมาณสัก4 นิ้วโน้ม ไปข้างหน้าเล็กหนึ่งเพื่อให้ความยาวนะครับประมาณ5 นิ้วนะตรงจุดเนี้ย มันจะได้ทิ้งโค้งไปถึงนู่นนะ บางไผ่ได้
ได้ค่ะ เอาแค่ไว้เกตพอแล้ว
ไป เอาเซ็นทรัลเวสเกตก็พอนะโอเคเดี๋ยวจัดให้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ ยกขึ้นไปเลยตัด ตรงๆเลย ยกขึ้น มา ยกขึ้นตัด ทรงเสยนะครับ ตัดแล้วให้เหลือ3 นิ้ว เลย3 นิ้วตัดทิ้ง มา เปลี่ยนตำแหน่งมายืนฝั่งด้านขวาลูกค้านะ ตัดจากหน้าไปหลังเนี่ย ตัดเลย ยกก็ตัดเลย นะครับ เลย3 นิ้วตัดทิ้ง ยกขึ้น เลย3 นิ้วตัดทิ้ง ตัดแน่นอนเช็คแนวขวาง กับขวางเสยนั่นแหละ ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ลงไปข้างหน้า ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด แถวที่หนึ่งแถวที่สอง มันไม่ได้มั่วนะตัดแบบเร็วๆมันก็จะดูเหมือน ไม่ค่อยมีหลักมีเกณฑ์หรอกครับ มา ยกขึ้น ตัดมา หมุนมาเลยเนี่ยหมุนมา เช็คเลยเลย3 นิ้วตัดทิ้ง เลย3 นิ้วตัดทิ้ง ข้างหลังยกขึ้นมาเลยตัด ยกขึ้นมา เลย3 นิ้วตัดทิ้ง นี่ก็2 นิ้วก็พอ ทีนี้ เราต้องจัดการข้างๆ ชั้นที่3ชั้นที่2ผมมันอยากโศก ก็ต้องขอบคุณ เส้นผมนะที่ มันอยากโศกมันทำให้เราได้อาศัยความอยากโศกของเขาเนี่ย ในการยกทุยในการสร้างวอลลุ่มนะ บีไปเลยตัด บีลงมาตัด ข้างพับหูไปข้างหลังแล้วตัด เล็มขึ้นไปเลย พอย ยกขึ้น พับหูลงมาหวีช้อนแล้วตัดออกเลย ชั้นที่1ชั้นที่2พับหูไปข้างหน้าแล้วก็ตัดเล็มออก มา ถ้าเราตัด จอนสั้น เขาจะเป็นเหมือนผู้ชายเกินไป
อือฮึ
ต้องให้เขาเป็นผู้หญิง
นิดหนึ่ง
ในนี้เหลือเยอะๆเลย ตรงเนี้ย over ซิคมคัดตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้ง ไล่ขึ้นไปเลยเนี่ย เอาความอยากโศกออกไป เอาความสวยเติมเข้ามา พอย ไล่ขึ้นไปเลย สไลด์ขึ้นไป เห็นไหมความจากโศกเขาก็หายไป ตัดทั้งทีมันต้องให้มันเปลี่ยนหน่อย สร้างกรอบทรงใหม่ พอย ดูดิต่างกันไหมนะระหว่างฝั่งที่ตัดเสร็จแล้วกับยังไม่ตัดเห็นไหมเนี่ย ฝั่งนี้มันรกๆมันไม่มีทรงฝั่งนี้มีความทุย มีการคว้านหูเห็นไหม คีบมาเลย ตัดอ่ะ คีบมาตัด คีบลงมา คีบลงมาตัดเห็นไหม ทีละแถวทีละแถวแถวที่หนึ่งแถวที่สอง นะให้มันเชื่อมกัน ที่เรา over six cut ไว้ให้มันเชื่อมกัน ตรงนี้ แค่นี้ก็สวยได้ไหม ที่มันงอนๆนี่ก็พอยออก พอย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  ยกไล่ขึ้นมาเลย over six cut ขึ้นไป พอย พอย พับหูลงเอาหวีช้อนขึ้นแล้วไล่ขึ้นมาเลย พับหูลงใหม่นะครับ เป็นคนเชื่อคนยากใช่ไหมครับลูกค้า
<laughs>
หูแข็งก็กดไม่ค่อยลงเลย
ดื้อหูดื้อเลยนะ
<laughs> ก็เขาเรียกว่าหูหนักแน่นไงเชื่อคนยาก
ไม่หนัก
เหรอหูเบาเหรอ
เบา อืม
ตรงนี้ก็ ตัดเลยเอียงหวีลงมาก็ตัดเลย ค่อยๆไล่ขึ้น เอียงหวีแล้วก็สไลด์ขึ้นมาเลย ไล่ขึ้นมาเลย หวีลงมาเลย0 องศา เล็มออก หวี พับหูมาข้างหลังนิดนึงนะครับดึงมาแล้วก็ตัดเล็มออกเลย พับหูไปข้างหน้าเล็มออก ใช้นิ้วโป้งกดพับไปข้างหน้าเลยแล้วพอย เราพอยตั้งแต่หลังใบหูนะครับเชื่อมต่อไปถึง หลังจรนะ มันจะมีหน้าจรกับหลังจรอ่ะ พอยนะครับ พอด้านข้างใช่ไหม ด้านข้างเราก็คีบมา ตัดเชื่อม แถวที่หนึ่งแถวที่สอง คีบลงมาดึง45 องศา45 องศาลงเนี่ย คีบดึงมาด้านข้าง45 องศาก็พอนะครับ ผมอยากสวกบางทีเรา คีบแล้วมันไม่ค่อยอยู่มือนะไม่ค่อย อยู่ เราก็ต้องคีบให้มันอยู่ให้ได้ เพราะเราจะตัดตรงหรือจะตัดพอยต์ เราก็ต้องทำได้นะบีลงมา แล้วก็พอยต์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  พับหู ลงมาแล้วก็ตัด backhand slice เล็มเล็ม เล็มเล็มเล็มนะ หวีมาข้างหน้า ค่อยๆพอยต์ ตัด ไล่ออก เชื่อมข้างๆต้อง2 นิ้วนะ ไม่ใช่3ถ้า3มันตัดไม่หมด แอบดูจอนซ้ายขวา แอบดูจอนซ้ายขวา ขวาแล้วก็ซ้ายเนี่ย ดูได้ว่าจอนเท่ากันไหม จิกสายตามันด้านขวาแล้วก็ด้านซ้าย เห็นไหมว่าด้านซ้ายนะยาวกว่านิดนึงใช่ไหมแล้วก็เล็มออก เล็มออก ค่อยๆนะ ค่อย มันเป็นงานละเอียดอ่อน ตัดทุกเส้น หลังจากตัดเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะอะไร เป็นรูปเป็นทรงไง เนี่ย ทรงเสยหรือว่าทรงเลคัตนะ ตัวนี้ก็พอยต์ไหม มันยังไม่สวยกรอบทรงมันไม่สวยเอากรอบทรงขึ้นไปนิดนึง พอย บิดกรรไกรนะครับไปด้านขวานะบิดไปกรรไกรไปด้านขวาเล็กน้อย แล้วก็พอย พอย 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 ทีนี้ไอ้ผมที่มันหนาๆเนี่ย เราใช้กรรไกรฟันปลา ยกขึ้นแล้วสับ สับให้มันกลืนกันนะ ตรงไหนเห็นว่ามันหนาก็สับนะ1 2 3 1 2 3พลิกไปลง1 2 3เห็นไหม เพื่อไม่ให้มันมีข้อมีขั้นนะ ท้ายทอยก็สับไปบาง แล้วเอ็นออก สับไล่ ตัวนี้มันหนา บริเวณ center หนาก็สับขึ้นไป แล้วก็เลี้ยวออก เลี้ยวออก เอ็นออกเอ็นออกเอ็นออก4-5 องศา ค่อยๆ พอยพอยพอย ดิฟพอยออก ยกขึ้น ผมอยากโศกทีแรกเราก็มองมันตัดยากนะ ถ้าเราเข้าใจทรงอ่ะ ง่ายๆ จะพูดว่าหมูกรอบ3ชั้นก็ไม่ได้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเป็นอิสลามเชื้ออิสลามเชื้อสาย ก็เลยแอบพูดเบาๆอย่าให้เขาได้ยิน
เขาไม่ได้ยินหรอก
ใช่ แล้วอย่างนี้ต้องตกลงต้องเลือกฝั่งนะครับระหว่างเลือกอิสลามหรือพุทธครับลูกค้า
พุทธมาพุทธกับแม่เยอะ
เอามาพุทธกับแม่เหรอ
ต้องออกก่อนแล้วก็ถึงจะมาเข้าพุทธได้
อ๋อครับ ถามเพื่อเป็นความรู้เฉยนะครับพี่น้อง
ต้องเข้าต้องไปอยู่โน่นแล้ว
ต้องเลือกฝั่งใช่ไหม
ต้องเลือก แต่ก็ไปก็ไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายก็ใช้ได้
ครับครับ อยู่แบบเป็นอยู่เป็นใช่ไหม
ใช่ทุกศาสนาก็ให้เป็นคนดีใช้ได้
ครับครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาจะได้แบบนี้เลย
อย่างเงี้ยนะคะ
ทรงเสยทุยกลาง
จ้ะ ใช่
มีรากไซหน่อยนึงเห็นความทุยไหมทุยอยู่นี่
จ้ะ ลากไฟน่าเกลียดไหมไม่เนาะ
เห็นความทุยไหม
เห็นตัวสวย
กำลังสวยครับถ้าตัดสั้นได้แต่ว่าจะเป็นผู้ชายครับเอาไหม
ๆไม่เอาแล้ว
ไม่เอาอีก
พอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวเข้าซอยบ้านไม่ถูก
<laughs> ตัดทิ้งครับนี่ท้ายทอยตรงนี้ปวดอ่อน ตัดทิ้ง
ไม่มีสาขาไหนใช่ไหมคะเนี่ย
นี่สาขาเดียวในโลกครับ
อืม
วันนี้เดี๋ยวผมจะได้ยกโคนแล้วก็เสยๆขึ้นให้นะ
ได้ค่ะ
ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้า เดี๋ยวจะใส่โฟมนิดนึงนะเพื่อให้ทรงอยู่ทรงหน่อย ใส่โฟม ข้างหน้านะครับเราจะได้ยกโคนนะแล้วก็ใส่มันตั้งหัวนั่นแหละใส่ไป ฉีดน้ำหน่อยก็ดีฉีดน้ำหน่อย ด้านข้างแล้วก็เป่าเป่าเป่ากดๆเฉยๆ เห็นแยกไม่เห็นแสกไหมเนี่ยแสกอยู่ ตรงเนี้ย เราพยายามโยกแปรงนะให้มันเลยแสกมานะ เลยมา ไดย้ำโคน หวีไปข้างหลังดึงกลับมาแล้วเป่า บางทีเราไดตามแสกมันไม่ไปนะเราต้องไดตรงข้ามกับแสกนะ เพื่อจะบังคับโคนผมให้มันไปตามทิศทางที่เราต้องการนะ เราต้องการให้ทิศทางของปลายผมมันไปบางใหญ่ แล้วก็มายืนอยู่ที่สะพานใหม่นะแล้วก็กดไดยกโคนไปเนี่ย มันถึงจะไปนะ มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไร พิสดารครับเรื่องทรงผมเหมือนโหราศาสตร์ โหราศาสตร์ พิสดารภาคพิสดาร ภาพแบบ แปลกๆนะพยากรณ์แบบแปลกๆตัดผมแบบ มีความหลากหลาย ทางเทคนิค นะตัดจากบนลงล่างก็มี ตัดยังก็ได้อย่าให้หนีบหูลูกค้าก็ใช้ได้แล้ว ด้านข้างนะ ตัดไปบนลงล่างบนลงล่าง1 2 3 1 2 3 1 2 3ตัดไป ข้างบนตรงไหนที่มันดูมันหนาๆก็สโตรกซ้ำลงไปได้ ฉีดสเปรย์แล้วไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ทำได้ นะ มันจะไม่พอใจเราอะเราทำได้อีก เอาความพอใจของเราเป็นหลักก่อนนะ แล้วความพอใจลูกค้าจะตามมาทีหลังนะครับ สโตรกสโตรกสโตรก ชิ้น52นะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะเขตสายไหมกทม หาไม่ยาก
ไม่ถึง ตลาดยิ่งเจริญก็เป็นนั้นว่าถึงแหละ
ใช่ครับอะไรนะพูดดังๆหน่อย
ถ้ามาถึงตลาดยิ่งเจริญเป็นนั้นว่าถึงร้านแหละ
ใช่ครับตลาดยิ่งเจริญหรือว่ายิ่งเจริญมาร์เก็ตนะ อยู่ตรงข้ามนะครับกับสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะสถานีสะพานใหม่นั่นเอง ถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวก็มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะ ออกประตู4นะครับ ถ้าออกประตู3จะไปตลาดยิ่งเจริญ จะมีแต่ศูนย์อาหาร
ใช่เมื่อกี้ขึ้นไป
มี ทุกอย่างอยากได้อะไรก็เข้าตลาดอะไรง่ายมีทุกอย่างเลย เซ็ตให้มันเข้ารูปเข้าทรง ใช้สเปรย์ช่วยด้วยงานนี้ ฝีมืออย่างเดียวไม่พอต้องฝีปากด้วย เซตให้มันดูเป็นธรรมชาติให้มันไร้ข้อต่อ ท่อเต็มผืน ไม่ให้มันมีคลื่นมีข้อ นะครับ ไม่ถูกใจเราก็จะไม่เลิกทำก็ทำจนกว่าจะถูกใจเรา เดี๋ยวก็ให้ลูกค้า เนี่ย ไม่สวยไม่เลิก ตัดไปเรื่อยแต่งไปเรื่อย สวยเมื่อไรก็เมื่อนั้น แล้วก็ส่องกระจกส่องให้ลูกค้าดูนะครับ อันนี้ setting ใส่ผลิตภัณฑ์ใส่โฟมใส่สเปรย์ เป็นยังไงครับลูกค้า
สวยค่ะ
ถูกใจ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อส่งต่อถ่ายทอดส่งเสริมพัฒนา เพิ่มช่างตัดผมทั่วโลกเอาไปต่อฝีมือนะเอาฝีมือเอาเทคนิคที่ช่างใหญ่ให้ฟรีๆเนี่ย เอาไปเลี้ยงครอบครัวไปทำมาหากินนะไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้ทุกคนมีงานทำมีอาชีพนะครับเรียนรู้ออนไลน์ไปเลยครับลูกค้ามานั่งเนี่ย เสียตังค์1,000ไม่พอนะช่างเนี่ยเป็นนางแบบให้ช่างใหญ่ด้วยค่าตัวได้ไหมบอกเขาเลย
ไม่ได้ค่ะเสียตังค์ด้วย
เห็นไหมค่าตัวไม่ได้เสียตังค์ด้วยจ้างนั่งจ้างแท็กซี่มาจากบางใหญ่มากี่ร้อยครับเนี่ย
ยังไม่ทราบเหมือนกันเลยนะยัง
เห็นไหม หลายร้อยไม่ต่ำกว่า500-600นะอย่างต่ำนะ
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ข้ออะไร ด่วนไกลจากถ้านั่งรถไฟฟ้าจากบางใหญ่มานี่ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับถ้านั่งรถยนต์ช่วง รถโล่งๆก็จะไม่เกิน40 นาทีก็ถึงแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมก็นี่เป็นความเสียสละของลูกค้าใช่ไหม ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาจะใจดีนะครับให้ทุกคนได้เอาไปต่อยอดนะอยากจะตัดผมทรงนี้ชื่อทรงเสยทุยกลางนะครับ ก็จองคิวมาได้ 0625483999 และ 0819856234 นะ ชมแล้วก็อย่าชมเฉยๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่ด้วย จะไป1 ล้าน subscribe นะ ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮงเฮงรวยรวย ตื่นมาก็ขอให้ได้เงินล้านก่อนนอนก็ขอให้ได้เงินล้าน ซื้อลอตเตอรี่บ่อยๆ นะครับนะ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับลูกค้าครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ